สวัสดีครับพี่นี่ครับผมจะทดสอบให้ดูครับ นี่ครับเครื่อง EY 35ตัวนี้น่าจะ10กว่าแรงอ่ะไม่รู้10เท่าไหร่ตัวเบลอเลยเครื่อง2ใบตัดคู่ นี่ครับใบตัดกว้างประมาณ เมตรหนึ่งอ่ะเมตรหนึ่งนะผมกะไว้นะผมไม่มีตลับเมตร เป็นใบอิสระ นี่ครับ4เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์แห้งๆนี่ยังไม่ล้างนะครับสภาพมายังไม่ได้ล้างแค่ประกอบล้อแล้วก็ที่ให้ดูเลยเครื่องครับใช้เป็นดึงนะไม่ตามไฟฟ้านะครับ แล้วดึงทีเดียวก็ติดแล้ว อันนี้ใบตัด ใบตัดทำงาน อันนี้เกียร์ครับถอยหลัง อันนี้เดินหน้าอันนี้มี3เกียร์อันนี้ผมเกียร์หนึ่งให้ดูก่อนนะจะช้าไปนะเพราะพอดีผมไม่ได้นั่งชุดไม่นั่งขับ เนี่ยครับง่ายดีรุ่นนี้ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ด้วยนะพวกนี้ ผมนะครับ เป็นระบบหัวเกียร์เลย2อัน ดึงอันนี้คือกลับพื้นที่ นะครับตั้งสูงตั้งต่ำได้ อันนี้สามารถยกลงได้ปลดสลักตัวนี้แล้วมันจะดันลงนะครับ สูงต่ำตั้งได้หมด นะครับ เครื่องใหญ่มากตัวนี้ เครื่องเบลอเลย